สวัสดีทุกท่านครับสำหรับในคลิปนี้ครับจะขอพาทุกท่านครับมารู้จักกับผลิตภัณฑ์ TR ninety ครับผลิตภัณฑ์ที่ออกแบบมาเป็นโปรแกรม เก้าสิบ วันครับเพื่อดูแลรูปร่างของท่านครับ ผลิตภัณฑ์ TR90 นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ครับที่พัฒนามาจากวิทยาศาสตร์ด้านการแสดงออกของยีนครับประกอบไปด้วย สี่ ผลิตภัณฑ์ได้แก่ TR90 J-Start TR90 ซี เอ็น ที อาร์ แอล TR90 Complex และ TR90 Shake ครับ โดยผลิตภัณฑ์ TR90 นี้ครับจะไปส่งประสิทธิภาพโดยตรงกับ สาม ระบบหลักที่เกี่ยวข้องกับรูปร่าง นั่นคือระบบการเผาผลาญไขมัน ระบบการสร้างกล้ามเนื้อ และระบบการควบคุมความอยากรับประทานอาหารครับ ผลิตภัณฑ์แรกเลยคือ TR90 J-Start ครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่ถือเป็นตัวเริ่มต้นเป็นตัวจุดระเบิดเปิดระบบครับให้กับ สาม ระบบที่เกี่ยวข้องกับรูปร่างนั่นคือการเผาผลาญไขมันการสร้างและรักษาสภาพกล้ามเนื้อและการควบคุมความอยากรับประทานอาหารประกอบไปด้วยส่วนผสมสำคัญนั่นคือสารสกัดจากหญ้าฝรั่นและผงกระบองเพชรครับขนาดการรับประทานครับคือให้ผสม J-Start หนึ่งซองครับกับน้ำเปล่าหนึ่งแก้วหรือ สองร้อยสี่สิบ ซีซีครับดื่มในตอนเช้าของทุกวันครับอย่างน้อย สิบห้า วันแรกของโปรแกรมครับ ผลิตภัณฑ์ตัวต่อมาคือ TR90 Complex ครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่จะไปดูแลในเรื่องของระบบการเผาผลาญและระบบการสร้างและรักษาสภาพกล้ามเนื้อครับประกอบไปด้วย ห้า ส่วนผสมสำคัญได้แก่สารสกัดจากผลองุ่นสารสกัดจากหัวหอมใหญ่สารสกัดจากพริกสารสกัดจากชาเขียวและสารสกัดจากส้มครับขนาดการรับประทานก็คือรับประทานวันละสองครั้งครั้งละสองแคปซูลครับก่อนอาหาร สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีรวมแล้วก็คือสี่แคปซูลต่อวันนั่นเองโดยหลีกเลี่ยงการรับประทานร่วมกับชาและกาแฟนะครับเพราะชาและกาแฟจะไปเพิ่มการขับสารในคอมเพล็กซ์ออกจากร่างกายของท่านเพราะฉะนั้นหลีกเลี่ยงการรับประทานร่วมกับชาและกาแฟครับ ผลิตภัณฑ์ตัวที่สามครับคือ TR90 ซี เอ็น ที อาร์ แอล ครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่ไปดูแลในเรื่องของการควบคุมความอยากรับประทานอาหารโดยจุดเด่นของ ซี เอ็น ที อาร์ แอล คือไปลดความอยากอาหารของอาหารที่ทำให้เราอ้วนนั่นก็คือพวกของหวานหวานมันๆแต่ไม่ไปลดความอยากอาหารของโปรตีนและผักผลไม้ครับกล่าวอีกในหนึ่งก็คือลดเฉพาะความอยากอาหารที่ทำให้เราอ้วนนั่นก็คือของหวานหวานมันๆนั่นเองโดยครับประกอบไปด้วยสี่ส่วนผสมสำคัญได้แก่สารสกัดจากชาเขียวทับทิมโกโก้และเชอรี่ครับโดยขนาดการรับประทานก็คือรับประทานครั้งละสองแคปซูลวันละสองครั้งก่อนอาหาร สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีรวมแล้วก็คือสี่แคปซูลเช่นเดียวกันครับและเช่นเดิมหลีกเลี่ยงการรับประทานร่วมกับชาและกาแฟเพราะชาและกาแฟนั้นจะไปเพิ่มการขับออกของสารดีๆที่อยู่ใน ซี เอ็น ที อาร์ แอล ครับ ผลิตภัณฑ์ตัวที่สี่คือ TR90 Shake ครับเป็นผลิตภัณฑ์รับประทานแทนมื้ออาหารครับมีสองรสให้ท่านเลือกเลยทั้งรสวานิลาและรสช็อกโกแลตครับวิธีการรับประทานคือให้ผสมผง shake หนึ่งซองกับน้ำเย็นปริมาณสองร้อยสี่สิบซีซีครับแนะนำน้ำเย็นเพื่อรสชาติที่อร่อยนะครับจากนั้นเขย่าให้เข้ากันในแก้ว shake และดื่มแทนมื้ออาหารอย่างน้อยหนึ่งมื้อครับอย่างเช่นแทนมื้อเย็นมื้อเช้าและกลางวันท่านก็ทานอาหารปกติหรือถ้าใครจะทานสองมื้อคือ shake เช้าและ shake เย็นมื้อกลางวันท่านก็ทานอาหารปกตินะครับย้ำอีกครั้งว่าเป็นผลิตภัณฑ์แทนมื้ออาหารเพราะฉะนั้นมื้อไหนทาน shake แล้วมื้อนั้นไม่ต้องทานอย่างอื่นแล้วนะครับประกอบไปด้วยสองส่วนผสมสำคัญนั่นคือเวย์โปรตีนเข้มข้นซึ่งช่วยในการเสริมสร้างกล้ามเนื้อและใยอาหารจากพืชซึ่งดีต่อระบบขับถ่ายครับและยังให้พลังงานเพียงแค่สองร้อยกิโลแคลอรี่ซึ่งเป็นพลังงานที่เผาผลาญหมดในหนึ่งมื้อไม่เหลือเป็นไขมันสะสมแน่นอนครับ จุดเด่นของ TR90 Shake เลยก็คือมีโปรตีนเป็นเวย์โปรตีนสกัดเข้มข้นจากนมวัวครับซึ่งเป็นวัตถุดิบชั้นดีในการสร้างกล้ามเนื้อครับและมีโปรตีนถึงสิบแปดกรัมต่อหนึ่งหน่วยบริโภคหรือหนึ่งซองนั่นเองและยังมีสัดส่วนของโปรตีนต่อคาร์โบไฮเดรตอย่างเหมาะสมแบบหนึ่งต่อหนึ่งครับ เพราะฉะนั้นหากท่านนึกถึงผลิตภัณฑ์ในการดูแลรูปร่างกับ TR90 พร้อมเป็นคำตอบให้ท่านอย่างแน่นอน